เออถ้ารถไม่ชอบใจครูที่ผมพามาพบในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะลองติดต่อคุณครูคนใหม่มาให้ แต่ว่าถ้าไม่มีครูคนไหนเนี่ยยอมมาสอนที่โรงเรียนรถที่สุโขทัยจริงๆแล้วก็ ยศอาสานะจ๊ะ
โถยศ เป็นตำรวจอย่างเงี้ยดีอยู่แล้ว นี่รู้อะไรไหมว่า ผู้หญิงสมัยนี้นะ เขาชอบผู้ชายในเครื่องแบบจะตายไป
แล้วรถชอบหรือเปล่าจ๊ะ
สวัสดีค่ะผู้หมวดยศไกร
สวัสดีครับคุณรัตนานงเยาว์คุณสมสุดาครับ
ทำไมวันนี้คุณยศไม่แต่งเครื่องแบบในตำรวจล่ะคะ เวลาคุณยศแต่งแล้วเนี่ย ล้อหล่อค่ะรัตนาชอบชอบ
ขอบคุณครับ
เออ
คือว่าครอบครัวของรถนะครับทำกิจการเกี่ยวกับโรงเรียนครับอยู่ที่สุโขทัยครับ วันนี้ผมพาเธอมาติดต่อครูที่นี่ครับ
โอ้โหโถ จริงเหรอคะ ครูมันนอก ก็ <laughs> ดีนะคะรู้จักเอาครูจากในพระนครเนี่ยไปช่วยจริงไหมเธอนะ
เออคือว่าเดี๋ยวผมกับรถเนี่ยต้องมีธุระไปที่อื่นต่อนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ <laughs> รถไปเถอะจ้ะ
โธ่ยศจะรีบไปไหนล่ะ อ๋อนี่ร้อนเหรอจ๊ะเนี่ยแต่เหงื่อเต็มเลยอ่ะ คือว่า รถ ร้อนมากเลยแล้วรถก็หิวน้ำหิวน้ำมาจะยศ จะไปเอาให้หน่อย นายยศนะยศไปเอาให้หน่อยสิ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจะไปเอาให้จ้า
อืมแต่ยศนะจ๊ะ
จ้าจ้า
น่ารักที่สุด
สู้ได้สู้ นอก พวกบ้านนอกอย่างเธอเนี่ยไปรู้จักมักจีกับคนโก้อย่างคุณยศได้ยังไง
ญาติของคุณยศแต่งงานกับญาติของดิฉันค่ะ
อืมเหรอฉันก็เคยไม่ได้ยินมานะว่าพวกบ้านนอกคอกนาเนี่ยหวังจะเข้ามาชุบตัวในพระนครโดยใช้วิธีจับผู้ชายรวยๆตระกูลดีๆมาแต่งงาน หวังว่าเธอเนี่ย คงไม่ใช้วิธีอย่างนั้นกับคุณยศหรอกนะ
<laughs> ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าถ้าผู้หญิงบ้านนอกอย่างดิฉันเนี่ยคิดจะจับคุณยศแต่งงานแล้วแล้วก็ มันก็คงไม่ยากนะคะ เพราะว่าดิฉันได้ยินคุณยศพูดว่าเธอเบื่อผู้หญิงพระนครเต็มทีนะคะ เพราะว่าผู้หญิงพระนครสมัยนี้ชอบเที่ยว flirt กับคนโน้นทีคนนี้ทีนะคะ
เลิศ
อืม
นี่นี่แกด่าฉันเหรออีน้ำมันนอกฮะ
นี่ดิฉันยังไม่ได้เอ่ยชื่อคุณเลยนะคะ แล้วคุณรัตนานงเยาว์จะร้อนตัวไปทำไมล่ะคะ
แต่ฉันรู้ฉันรู้ว่าแกด่าฉันหืมปากดีนะใช่ไหมอย่างนี้มันต้องตบสั่งสอนอ้าวโอ๊ยโอ๊ย
รัตนา
โอ๊ย
ทำอะไรลุกขึ้นมาแล้ว
หลบเก่งนะใช่ไหมแกฮะ
เอาเลย
คอยดูนะว่าคราวนี้จะหลบเก่งเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า
อ๋อ
มา
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ฮะ
มาเลยค่ะ
มามามา
เจ็บหรือเปล่าคะ
โยนเฉยทำไมเรามาช่วยฉันสิ ลุกลุกลุก ตายแล้ว โอ๊ย
นี่
ลงไปทำไมล่ะลุกขึ้นโอ๊ยสอนแกดีๆสิ
ลุก ลุกเลยลุก
ลุก
ลุก
เก่งนะใช่ไหมถือว่าอยู่บ้านนอกเหรอฮะมา ฉันเอง ฉันเองมามา
จับได้ละ จับได้ละ
สอง นี่แกอีบ้านนอกคอยดูนะคราวนี้จะตบแกให้ฟันหลุดเลยวันนี้แกตายตายคอยดูมาตายอ้าวอ้าวอ้าว ปล่อยฉันปล่อยฉันไม่ได้
ลงไปทำอะไรล่ะคะคุณรัตนานงเยาว์ ลงไปทำไมอะ เอ้าคุณสม โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นนะรถ
อ๋อ เธอเอิญว่าคุณรัตนานงเยาว์กับคุณโสมอะเธอร้อนอะเธอเลยอยากไปว่ายน้ำแก้ร้อน ไปกันเถอะยศ ไปนะจ๊ะ
อีบ้านนอก ไปดึงฉันก็ไม่ขึ้นไปแล้ว
มานี่สิ งามมาก กิริยามารยาทก็เรียบร้อย เข้าใจเลือกนะพอต้อง
กระหม่อม
รับไว้สิจ๊ะ
งามมากเพคะ
เครื่องเพชรชุดนี้น่ะนะเคยเป็นของสมเด็จพระอัยกาเจ้ามาก่อน ตกทอดจนมาถึงฉัน และฉันก็คิดว่าไม่มีใครเหมาะที่จะรับช่วงต่อ นอกจากคุณผู้หญิงคนต่อไปแห่งแสงสูรย์ไงล่ะ
แกแกแกจันมานี่แล้วมาฟังเรื่องนี้หน่อยแล้วบอกอกอีพวกจะแตกกันแล้วเร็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 วมาหน่อยเร็ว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 
ไหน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 พี่ อกพี่มันเป็นอะไรหรือ
อืมอีบ้า ฉันหมายถึงว่าฉันเนี่ยนะตื้นตันใจแทนคุณดาวจนมันแน่นอึดอัดจุกตื้นตันอยู่ในหัวใจฉันต่างหากเล่า
อ๋อ
คืออย่างนี้ สมเด็จท่านเนี่ยนะทรงประทานเครื่องเพชรให้คุณดาวถึงสองชุดเลยนะฉันไม่เห็นมากับตาเนี่ยนะหูยตาเงี้ยค้างไปสามวันเจ็ดวันเลยล่ะ ของขวัญนี่นะมีสองชุดใช่ไหมชุดแรกเนี่ยนะเป็นทับทิมโอ้ยเท่านั้นไม่พอนะอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะเป็นของขวัญวันแต่งงานคราวนี้นะคราวนี้คราวนี้คราวนี้เป็นเพชรโอ้ยเพชรก็โตโตโตมากๆโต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 แล้วนะ
อ้าวแม่ละมุน อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเขาจะไปไหนของเขาวะเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยอะไรเนี่ยเดินไม่รู้จักตามาตาเรือเฮ้ยไม่ได้ถึงได้เงินเดือนน้อยไม่มีสติปัญญาไม่มีสมองเฮ้ยมันจะเฮ้ย อะไรอ่ะเอ้ยไอ้ ไอ้ เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยต้องรีบไปบอกหม่อม ฝากไว้ก่อนเถอะเฮ้ย หม่อมเจ้าขา หม่อมเจ้าขาหม่อมเจ้าขา
คุณละมุน
หม่อมอยู่ไหนอะ
ทีสองพวงแรกอะสวยใช่กลมใช่อันนี้ก็เริ่มบานขึ้นบานขึ้นยังไงล่ะฮะ มือก็ไม่ค่อยจะ นางละมุนอะ นี่นี่นี่แกไปทำอะไรของแกมาฮะ อะไร
คือ
อืม พอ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 ไม่ต้องพยายามแล้วเดี๋ยวแกก็ตายอยู่ตรงนี้ซะก่อนหรอกพูดได้เมื่อไหร่แล้วค่อยมาบอกกันแล้วกันอืมเอามาสองพวงนี้มาก่อน อืม เอ้าอะไรล่ะแกจะทำอะไรฉันล่ะละมุน
เพชร
ฮะ
เพชร เพชรเม็ดใหญ่ เจ้าค่ะ
เพชรไม่ใหญ่ทำไม
สมเด็จ มอบให้นางดาวเจ้าค่ะ